กลับมาชมกันต่อครับคู่นี้เป็นคู่ที่สี่ครับระหว่างสิงห์เงินซึ่งเป็นฝาแฝดกับเมื่อสักครู่เนี่ยสิงห์ทองสิงห์
อ่าสิงห์ทอง สิงห์ทองชนะไปแล้วนะ
ยุทธ อ่าสิงห์เงินยังไม่รู้
อ่า
สิงห์เงินยุทธชลบุรีจะเจอกับณัฐพรกร นครศรีครับ
อ่าสิงห์เงินนั้นมีชื่อจริงว่าชัยเชษฐ์ฉบับแบบนะครับเป็น บุตรของคุณพ่อน้อยคุณแม่ประจินเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นชาวสวรรคโลกสุโขทัยนะครับมีคุณยุทธชลบุรีนะเป็นหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการ ครั้งล่าสุดนั้นแพ้ เพชรยหาสิจจานะนะครับ ส่วนทางฝั่งของณัฐพลกรนครศรีนะครับมีชื่อจริงว่าณัฐพรพลขันเป็นบุตรของคุณพ่อกำพลคุณแม่พิมพ์ใจนะครับเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นชาว ท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ มีคุณ จุธา จินดามาศครับเป็นหัวอมรจินดามาศเป็นหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการนะครับครั้งล่าสุดนั้นชนะคะแนนหนึ่งเก้าหนึ่งเกียรติเจริญชัยที่นครศรีครับ
ยมยกที่หนึ่งครับกรรมการผู้ห้ามบนเวทีเขาคือศรีนินมีเพชรกับมีสิทธิ์แค่สับกับชูมือไม่มีสิทธิ์ให้คะแนน ณรงค์โพสวัสดิ์พงศักดิ์แป้นละม่อมชูชาติหลวงพลสามชายให้คะแนนอยู่ข้างล่างครับ
วันนี้แปลกนะ
ทำไมฮะ
มวยสามคู่นี่มวยตัวเล็กตัวเตี้ยนี่ชนะหมดเลย
เออ
วันนี้วัน
ยังยังไม่หมดเหลืออีกคู่นึง
อ๋อ วันนี้วันนี้ผมว่าคนที่ โดนภรรยาด่านี่มีเยอะนะ
มี เทพเทวไลยคนนึงละ
เป็นมวยตัวใหญ่ภรรยาไม่ด่าแต่มีสิทธิ์ไล่ออกจากบ้าน
<laughs> โอ้โลนี่ กรรมการที่นี่ไม่ไม่ต้องห่วงครับเรื่องยุยงให้ทั้งมวยชกกันเนี่ย
อ่า
ไม่มีปล่อยให้ว่าง สับลูกเดียวไม่สับก็พูด แข้งขวาไปก่อนครับเป็นการเติม ทักทายด้วยบาทากันไปเรื่อยๆ หรือแน่ครับซ้ายขี่ม้าเรียบค่ายไปก่อน คืนด้วยหมัดโอ้โห
โอ้ ย
โยนหินถามทางนะลูกนี้
โอ้โห
โอ้โหอะไรกันไม่มีโทรศัพท์บอกแล้วนะไม่ไหวครับไม่ไหวครับดูแววตาครับโอ้โหครับ
ไม่ ไม่บอกล่วงหน้าเลยครับโอ้
หมัดเดียวก็เสียวได้ครับไม่เดี๋ยวหลังเลยนี่ฟังผลเลยครับโอ้ยอาวุธ
อ๋อ
โอ
เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
้
ช็อกเลยช็อกความรู้สึกเลย
โอ้โห
เออ
เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
โอ้น่าผมพูดถูกไหม
ใช่
เออมวยตัวเล็กมวยตัวเตี้ยชนะหมดเลยวันนี้
นั่นเขาโยนหินถามทางนะยกหนึ่ง
โอ้ ยกหนึ่ง
พักสักครู่ครับ
เออ อ่ามาดูภาพช้าๆนะครับ
เหตุเกิดตรงไหนครับ นี่ครับ
โอ้
ล่างลงก่อน
จิ้มขวาให้ จิ้มขวาให้กังวลก่อนดูครับนี่ครับจิ้มขวาให้กังวลก่อนนะครับนี่ครับจิ้มขวาจิ้มขวาพอกาดตกปั๊บก็ฮุกซ้ายเลย
ครับโอ้โหดูครับไม่ไม่หันหลังฟังผลเลยครับอาวุธมีน้อยใช้สอยยังประหยัด
โอ้
ประหยัดนะประหยัด
นี่ครับจิ้มจิ้มไม่กังวลโอ้
โหอาวุธถนัดงัดมาใช้หมัดเสียวก็เสียวได้ พักโฆษณาสักครู่ครับเดี๋ยวชมคู่ต่อไปแป๊บเดียว
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ ฮูมิกสูตรปรับปรุงดินช่วยให้ดินร่วนซุยพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นเพิ่มผลผลิตแก้วิกฤตเกษตรกรโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด แปด แปด
โรคกระเพาะอาหารใช้แอนตาซินแอนตาซินเป็นยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นใช้แอนตาซินแอนตาซินมีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำแอนตาซิน
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
พี่แอดมีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ
ข้อหนึ่งต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ พอเหนื่อยร้อนร่างกายก็เสียน้ำเหงื่อเกลือแร่รวมถึงซิงค์เราก็ดื่มน้ำเปล่าหรือดื่มสตาร์ทพลัสเครื่องดื่มเกลือแร่ผสมซิงค์
แล้วข้อสองล่ะคะ
ข้อสองก็กินอาหารที่มีประโยชน์เช่นน้ำพริกปลาทูผักลวกไข่ต้มดื่มคาราบาวแดงมีวิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง ดูแลตัวเองทุกวันนะครับ
ผมมีวันนี้เพราะพี่ให้ ให้อ้อยปล้องใหญ่น้ำตาลสูงให้ข้าวโพดฝักใหญ่เม็ดเต็มให้ข้าวรวงใหญ่ผลผลิตเยอะ
ชีวิตดีดีต้องปุ๋ยอเนกประสงค์ที่แปดแปดแปดตาม
ปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
ใครๆก็ไม่ชอบไอ
ยาตราหล่อสูบบรรเทาอาการไอขับเสมหะอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ท่านผู้ชมครับเนื่องจากเป็นความยิ่งใหญ่ ผมต้องบอกว่ายิ่งใหญ่เลยเพราะว่านักมวยหญิงเดิมพันกันถึงหนึ่งล้านบาทขั้นต้นเนาะโอ้โหมาเจอกัน
ค่ะ
แต่สาวสุราษฎร์ดาวพระศุกร์บอกว่าโอ้โหจะชกมวยทีทำไมมัน ยุ่งยากเหลือเกินมาคุยโน่นคุยนี่ต้องขออภัยนิดหนึ่งวันนี้แฟนมวยเขาอยากรู้จักว่าดาวพระศุกร์ ชกมากี่ครั้งแล้ว
ก็หลายครั้งแล้วเหมือนกันค่ะแต่ค่ะ
ใช่ไหม ตอนนี้ถ้าเขียนในบัตรว่าอาชีพอะไรนี่เขียนว่าอาชีพนักมวยเลยสิ
ก็ก็เรียกได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ชกมวยหาเลี้ยงลูกสองคนด้วยกันไฟสุดท้ายเป็นไงครับ
ก็ชนะค่ะ ชนะบ๊อบบี้ที่สงขลามานะคะ
เห็นเขาบอกว่าชนะเจ็ดแปดครั้งติดต่อกันเลยนะโอ้โหจนไม่มีใครสู้เลยทางใต้เคยได้ยินชื่อหรือได้เห็นหน้าของน้ำตาลบ้างไหม
ก็เคยเห็นตามในสื่อทีวีแล้วก็หนังสืออะไรเนี่ยค่ะ
เนาะนึกไหมวันหนึ่งจะได้มาชกกัน
ค่ะ ก็ไม่ได้คิดละค่ะ
เนาะน้ำตาลได้เคยได้ยินชื่อพี่เขาไหมนี่ยี่สิบครับนี่สามสิบสามเคย
ค่ะ
เคยเคยได้ยินมาตั้งแต่หนูยังไม่หัดมวยค่ะ
ได้ยินชื่อไหม ฮะ
<laughs>
ภาพภาพเป็นไงภาพที่เกิดขึ้นคือเป็นคนเก่ง
ใช่ค่ะ
นะแต่หลัง
เหมือนเป็นยอดมวยในอดีตอะค่ะ
โอ้โหร้ายมากวันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่เป็นโอกาสทองที่จะมาเจอกันเตรียมตัวมานานยังครับเนี่ย
ก็เตรียมตัวมาสักพักแล้วค่ะ
นะครับ นี่คือนักมวยนะครับไม่ใช่ดารานะครับและนี่คือนักมวยอาชีพครับบนเวทีก่อนครับยี่สิบเก้าพฤศจิกาเจอกันแน่ครับคู่นี้ครับ
อ้าวเปิดสปริงนิวพิสูจน์ได้นะครับ
ครับ
ความสวยไม่ไม่ใช่อุปสรรคกับกับการชกมวยนะ
ไม่เกี่ยว เจ็ดพฤศจิกายนครับฝากกันนิดวันคืนสู่เย้าลูกวิษณุครับที่จังหวัดอุทัยดาบสุชาติและเด่นชัยจันทรพันธ์ฝากมา
แหมแบบธรรมชาติมากเลยมาถาม โอ้จะชกมวยกันนี่ทำไมมันเยอะขนาดนี้
เออ เออเออ
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวอะไร
เออ
เออ
ไปชมยกที่หนึ่งกันเลยครับโอ้โหเริ่มเล่นแรงๆแล้วครับ
เออ อ่า วันนี้แดงดาบโยธินนะครับครับฝ่ายแดงหนึ่งร้อยหกปอนด์กับศักดิ์นารายณ์ศักดิ์มวลชนครับ วันนี้แดงนั้นมีชื่อจริงว่านายสุปกรณ์หานแก้วนะครับเป็นบุตรของคุณพ่อชำนาญคุณแม่อัมพาเกิดเมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับเป็นชาวอำเภอนายงจังหวัดตรังส่วนทางฝั่งของ
เมื่อกี้
ศักดิ์นารายณ์ศักดิ์มวลชนนะครับมีชื่อจริงว่าวัชระสิทธิจันทร์เป็นบุตรของคุณพ่อบรรดาลคุณแม่วิริยานะครับเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับเป็นชาวอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะครับ
เมื่อสักครู่ครับวงแตกไปแล้วครับยกหนึ่งต้นต้นยกหนึ่งครับ
โอ้วันนี้สิงห์ทองสิงห์เงิน
แกว่งปากหาเสี้ยน ครับ
ไม่ใช่แกว่ง
เหรอ
มันมาเอง
ไม่ โอ้โหหมัดเดียวครับ เอวังก็มีด้วยอ้าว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 อะไรเล่น
อ้า
อ้าวอ้าว
อะไรกัน
วไม่เอาดิ
โอ้
ไม่เอา
อย่าเล่นสิอย่าเล่นดิ
โอ้ยโอ้ย
อย่าเล่นแบบนี้ดิ
มีสวนเลยครับ
ไหนตกลงว่ามีเข่าล้วนๆไง
เออ
อ่า
ไม่ใช่เด็กสวนกุหลาบเสียนะ สวนหมัด
สวนมัด
สวนตลอด
คู่นี้ดูท่าจะอันตรายเหมือนกันครับพี่เทพิทักษ์
ใช่ไหม เออ
เผลอไม่ได้ครับดูครับ เจอแล้วออกการเป็นนี่ครับ
โอ้
มณีแดง
มาดีแดง
ขยับแล้วมีมีหมัดขวาที่อันตรายนะครับมณีแดง ศักดิ์นารายณ์นั้นโดนเข้าไปแล้วครับเมื่อกี้ แต่ก็ยังมีสวนครับศักดิ์นารายณ์
เมื่อก่อนมีสอนนารายณ์นะ
อ่าสอนนารายณ์ลูกมหาโลกครับ
ลูกมหาโลกอ่า นี่ศักดิ์นารายณ์
หรือ หรือพี่จ๊ะพี่จ๊ะครับ
อ่าจ้าจ้า
อ่าโอ้โหย
อ่าแล้วครับผมว่ามีน็อกผมว่ามีน็อกผมว่ามีน็อก
อ่าอ่าอ่ามีมีสิทธิ์มีสิทธิ์
อ่า
โอ้โหมาเป็นชุดเลยครับ
สวมวิญญาณช่างตัดผมนิดนึงน้ำเงิน กันหน่อยกันหน่อย
อ่า
อ่า หมดยกที่หนึ่ง
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ โกรออร์แกนิกสูตรเร่งการเจริญเติบโตมีทั้งกรดอะมิโนกรดอินทรีย์และฮอร์โมนที่จะเป็นเพิ่มผลผลิตแก้วิกฤตเกษตรกรโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด แปด แปด
โรคกระเพาะอาหารใช้แอนตาซินแอนตาซินเป็นยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นใช้แอนตาซินแอนตาซินมีทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำแอนตาซิน
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ภาษา สามจี มือนี่เซลฟี่
อัพโหลดเจ้า
กดไลค์ยาได้บ้างทำยังไง
นี่เลย เอ ไอ เอส เก่าแลกใหม่ แค่เอาเครื่องเก่า สองจี มาแลก สามจี หรือแลกซื้อรุ่นอื่นก็คุ้ม เช็คสิทธิ์ฟรี ดอกจันเก้าเก้าเก้าสี่เหลี่ยมโทรออกถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ผมมีวันนี้เพราะพี่ให้ ให้อ้อยปล้องใหญ่น้ำตาลสูงให้ข้าวโพดฝักใหญ่เม็ดเต็มให้ข้าวรวงใหญ่ผลผลิตเยอะ
ชีวิตดีดี
ต้องปุ๋ยอเนกประสงค์ผมที่แปดแปดแปดตามงคล
ปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
มาถึงคู่ที่ห้านี่ถือว่าแม่เป็นกำไรของท่านผู้ชมนะครับได้ชมอีกคู่หนึ่งเต็มๆนะครับเป็นการเจอกันระหว่างมณีแดงดาบโยธินเจอกับศักดิ์นารายณ์ศักดิ์มนชน มณีแดงนั้นเคยมาต่อยที่ลุมพินีต่อยที่ราชดำเนินแล้วนะเห็นฟอร์มมาแล้วว่าไม่ธรรมดาน้ำเงินครับศักดิ์นารายณ์เพิ่งเข้ามาต่อยในศึกอัศวินสปริงนิวครั้งแรกยังไม่เคยเห็นฟอร์มสอบถามมาแล้วบอกว่าใช้ได้เหมือนกันแหมจะใช้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหรือว่าไปซื้อโอเลี้ยงก็ไฟนี้แหละครับดูเรื่องแน่มองไปที่ทางด้านของมณีแดงดาบโยธินครับเคยมาต่อยที่ลุมพินีเห็นฟอร์มนะครับจังหวะดีแข็งแรงนะครับคู่นี้ก็เหมือนเดิมนะครับสาม สี่ ห้ามีคำตอบรออยู่คู่นี้เป็นคู่ปิดท้ายรายการที่ท่านผู้ชมห้ามพลาดนะครับจับตาดูว่าสองคนนี้ใครจะฉายแววดังกว่ากันครับติดตามดูได้เลยครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณยาน้ำแก้ไอกลาโลลาแก้ซูนะครับใครๆก็ไม่ชอบไอปลากระป๋องโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะครับเพิ่มความมันทุกยกกับโกแก่มันทุกเม็ดปุ๋ยเซกลาทีพีไอเครื่องดื่มคาราบาแดงบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดเจฟฟี่ซาร่าแอนตาซินและก็ไดทิลีนครับวินดี้สปอร์ตปุ๋ยกลามงกุฎสุดยอดปุ๋ยของเทเลโกแล้วก็ยาธาตุน้ำ ไทยนครปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้องกลิ่นหอมเย็นสบายท้องปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลเอสเมติกสุดยอดอาหารพืชปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของดีของสีไข่หาซื้อที่ที่เอสเมติกเซ็นเตอร์ใกล้บ้านท่านนะครับแล้วก็สามารถติดตามข่าวข่าวความเคลื่อนไหวของศึกอัศวินดำได้ทาง Facebook ศึกอัศวินและก็ Twitter อัศวินดำครับหรือว่าสนใจติดต่อโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า ห้า แปด ห้า แปดหนึ่ง
โอ้โห
ครับ ยกที่สองครับ
เป็นคนเดิมหรือเปล่า
อ่า
สอนนารายณ์ยกหนึ่งกับยกสองอ่า
ซ้ายกับขวาโอ้โห
บางทีออกมาหลอกนะยกหนึ่งมาหลอก
ฮะ พยายามขยับเข้าหานะครับมีหมัดหมัดขวาอ้าวลื่นครับแม่ ว่ากันต่อครับ หมัดขวาของมณีแดง โอ้โดนอีกแล้วครับศักดิ์นารายณ์แม่มณีแดงต่อยขวาแล้วก็เตะขวามาเป็นชุดเลยครับ อ่า ศักดิ์นารายณ์ยัง ยังโต้ไม่ทันครับ รับอย่างนี้ไม่เป็นผลดีครับ ศักดิ์นารายณ์วางซ้ายอ้าวโต้อย่างนี้สนุกแล้วครับ เริ่มจะทับจับทางได้ศักดิ์นารายณ์ล็อกใน คืนนี้ถ้าถ่ายทอดไม่ครบห้ายกนะครับติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวได้จากหนังสือพิมพ์มวยสยามทั้งรายวันและก็รายสัปดาห์พร้อมทั้งสยามกีฬารายวันนะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆมาด้วยครับ เดี๋ยว ศักดิ์นารายณ์โอ้โหทิ้งด้วยหมัดซ้าย แม่แต่ทางฝั่งของมณีแดงดูครับบู๊เหลือเกินแม่หลวมมาเจอเหมือนกันครับเอาแล้วครับศักดิ์นารายณ์ สู้แล้วครับดับเครื่องชนแล้วครับ ท้าดวลชวนแรกแล้วครับ พยายามจะทีบสกัดครับมณีแดง เบียดเข้ามา นี่ก็ความสนุกของศึกอัศวินดำสปริงนิวนะครับถ่ายทอดสดทางช่องสปริงนิว ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบสามนาฬิกาครับทุกวันอาทิตย์ครับ ศักดิ์นารายณ์พยายามจะเบียดวางแข้งซ้าย ในขณะที่มณีแดงนั้นมีหมัดขวาอันตรายครับ อย่าหลุดอย่าหลวมนะครับดูครับ อยู่ที่จังหวะครับ หมดยกที่สอง
พี่แอดมีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ
ข้อหนึ่งต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ พอเหนื่อยร้อนร่างกายก็เสียน้ำเหงื่อเกลือแร่รวมถึงซิงค์เราก็ดื่มน้ำเปล่าหรือดื่มสตาร์ทพลัสเครื่องดื่มเกลือแร่ผสมซิงค์
แล้วข้อสองล่ะคะ
ข้อสองก็กินอาหารที่มีประโยชน์เช่นน้ำพริกปลาทูผักลวกไข่ต้มดื่มคาราบาวแดงมีวิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง ดูแลตัวเองทุกวันนะครับ
ใครๆก็ไม่ชอบไอ
ยาตราลอสูบบรรเทาอาการไอขับเสมหะ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ ฮูมิกสูตรปรับปรุงดินช่วยให้ดินร่วนซุยพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นเพิ่มผลผลิตแก้วิกฤตเกษตรกรโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด แปด แปด
ท่านผู้ชมครับสุโขทัยใช่จะมีสุโขทัยแท็กซี่มิเตอร์นักมวยเก่งๆดังๆวิจารณ์พลฤทธิ์ หรือว่าจะมีสิงห์เงินยุทธชลบุรีแล้ว ตอนนี้ยังมีสิงห์ทองยุทธชลบุรีขึ้นมาอีกครับเมืองจังหวัดสุโขทัยก็ขอแสดงความยินดีกับชาวสุโขทัยอำเภอสวรรคโลกด้วยครับที่ได้ได้มวยโดดเด่นมาอีกคนหนึ่งเขาคือเขาคนนี้ครับสิงห์ทองยุทธชลบุรีคนนี้ครับทำดีได้ดีชกดีได้ตังค์ถ้ามาที่นี่ โกแก่มันทุกเม็ดมันทุกยก ต้องโกแก่ครับ ยารอซูยารอซูเป็นยาแผนโบราณบรรเทาอาการไอขับเสมหะต้องรอซูครับความมันบนเวทียังมีให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆครับนี่คืออัศวินดำของจริงสปริงนิวบนเวทีครับ
ขอบคุณครับ เดินทางมาถึงยกที่สามนะครับของศึกอัศวินดำสปริงนิวประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมครับ เราเริ่มแข่งขันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบสามนาฬิกานะครับณเวทีมวยอิมพีเรียลลาดพร้าวชั้นหกนะครับถ่ายทอดสดทางช่องสปริงนิว ช่อง สิบเก้า และก็ดาวเทียมที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยกที่สามของมณีแดงดาบโยธินกับศักดิ์นารายณ์ศักดิ์มวลชนครับ พยายามจะล็อกในครับศักดิ์นารายณ์ อยู่วงนอกนี่เจอหมัดขวาของมณีแดงนี่หน้าสั่นหน้าหงายครับ
แดงทันทีเลยยมมณี
อ่า ออกมาก็เลยต้องเปลี่ยนแผนก็พยายามจะเบียด วงใน
ยมจิตรกรนะครับกรรมการผู้ห้ามบนเวที อดีตนักมวยเก่า
โอ้โห
ดูนายโอ้โห
อ้าว
ลื่นนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อสักครู่เกือบไปแล้วมั้ย
อ่า
เขาให้น้ำมากเกินไป
อ่า พยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้ายเหมือนกันครับศักดิ์นารายณ์
แข้งนี่นะครับพระเพียบอีกแล้ว
โอ้
สุภาพอีกแล้วครับ ยังเดินต่อครับ ศักดิ์นารายณ์โอ้ศักดิ์นารายณ์นี่มีมวยเก่าก็มีนางนะมหาลูกมหาเออสอนนารายณ์ลูกมหาโลก
สอนนารายณ์สอนนารายณ์ลูกมหาโลก พี่จ๊ะครับพี่จ๊ะ
อ๋อ
สอนนารายณ์ลูกมหาโลก
โอ้โหทีมซ้ายไปทีหนึ่ง
เพื่อนกับพี่นิคมพูนชื่นครับ
โอ้โห
โอ้โห
มาบ้างแล้วครับขอบ้างดูในหน่อยสิดูนอกมาถึงสองยกแล้ว ยังไม่ ไม่ชัดเจนต้องแยกกันหน่อยนะ ร้อยหกปอนด์ครับดูความคล่องแคล่วว่องไวของการออกอาวุธนี่ครับจ้วงซ้ายไปอีกทีหนึ่งศักดิ์นารายณ์
หืม
เอาละครับไม่สนใจแล้วศักดิ์นารายณ์ ใจดีสู้เสือแล้วครับ เดินแล้วครับ แข้งโอ้แข้งซ้ายต่อยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายสู้
โอ้โห อ้าวอ้าว
เอาละครับ แม่พับเพียบลูกนี้แก้ไม่ได้ครับ ศักดิ์นารายณ์ เจอลูกไทยเดิมก็มันไม่รู้จะแก้ยังไง
อ้าวพระเพียบเข้าไป อ่า
อยาก แม่
อย่าหลุดอย่าหลวมนะครับ
โอ้โห
มาแล้วครับหมัดขวากับแข้งซ้าย ดูว่าจังหวะใครดีกว่าโอ
โอ้โห้
ย
ขวาเบิ้ลไปสองเดินได้
อ้าว
คืน
โอ
โอ้โห้
ย
ต้องเจ็บก่อนครับถึงสนุก
อ้าว
ต้องเจ็บหน่อยถึงสนุก หมดยกที่สาม